มาทานข้าวผัดคะน้าปลาเค็มกันจ้ะทุกคน ว้าวว้าวว้าวน่าทานไหมคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็นำปลาอินทรีเค็มของเรานะคะ ไปทอดให้เหลืองแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมนะคะ จากนั้นก็นำปลาเค็มที่เราทอดนะ ลงไปยีในกระทะเลยค่ะ จากนั้นก็เติมไข่ลงไปนะคะ เราใช้ไข่สามฟองนะคะ คนให้เข้ากันเลยจ้า พอไข่สุกแล้วนะคะ ก็เติมข้าวลงไปเลย นี่ผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่ต้นของคะน้านะคะ แล้วก็ยอดอ่อนบางส่วนนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้า นี่ผัดไปเลย จากนั้นก็มาปรุงเครื่องด้วยน้ำตาล แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนะคะ หรือซีอิ๊วหวานนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ นี่ลงไปหน่อยนะคะ ทำให้ข้าวผัดแล้วน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้า ผัดไปเลย นี่ก็จะเป็นอันเรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดคะน้าปลาเค็มของเรา เราก็ตักใส่จานเลยนะคะ ล้นจานเลยค่ะ นี่จากนั้นนะคะก็มีเครื่องเคียงค่ะ พริกนะคะ หัวหอมแล้วก็แตงกวาค่ะ นี่ ตักขึ้นมาเลย ดูสิคะ น่าทานไหมคะ ว้าว หอมนะคะ หอมปลาเค็มมากๆเลย นี่ ว้าวว้าวว้าว อร่อยมากๆเลยนะคะเนี่ย ลองไปทำทานกันดูนะคะทุกคน รับรองอร่อยมากๆเลยจ้า นี่แกล้มด้วยแตงกวา นี่ต้องมีพริกนะคะ มีหัวหอมเข้ากันมากๆเลยจ้ะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ ใส่ไปเลย แตงกวาค่ะ นี่กรอบๆเลยนะคะเนี่ย เข้ากันมากๆ เยี่ยมเลยจ้า